สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะคะวันนี้ก็อยู่กับช่อง Mesara นะคะวันนี้ก็จะมานำเสนอวิธีการที่จะตั้งค่าให้ iPhone ของเราแจ้งเตือนจากเสียงนะคะในการจำเสียงต่างๆแล้วก็เวลาเสียงเนี่ยดังเกิดขึ้นนะคะมันก็จะมาแจ้งเตือนที่โทรศัพท์เรานะคะก็จะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะก็คือการจำเสียงต่างๆนั่นเองนะคะ เราเข้ามาเนาะแล้วเสร็จแล้วให้เราไปที่ตัวช่วยการเข้าถึงใช่ไหมคะเสร็จแล้วนะคะ การแจ้งเตือนเสียงเนาะ นี่นะคะการจำเสียงนะคะไปที่การจำเสียงเนาะ นี่นะคะเสร็จแล้วก็เปิดการจำเสียงได้เลยนะคะโอเคนะคะถ้าใครยังไม่มีเสียงที่ต้องการให้ iPhone เนี่ยจำนะคะก็สามารถที่จะเลือกได้เลยนะคะ นี่นะคะเสียงควันนะคะฟังเสียงควันได้ด้วยเสียงไฟต่างๆเสียงแมวสุนัขนะคะอย่างเช่นถ้าใครมีแมวเนี่ยเราเปิดเสียงแมวเลยนะคะการจำเสียงแมวก็จะถ้าเวลาแมวร้องนะคะมันก็จะมีการแจ้งเตือนเข้ามาอย่าง iPhone ของเราเนาะ หรือสุนัขนะคะก็เปิดได้เลยนะคะเครื่องใช้ไฟฟ้าแตรรถนะคะกริ่งประตูบ้านอันนี้สำคัญนะคะใครที่อยู่ในบ้านเนาะแล้วก็ มีกริ่งที่อยู่หน้าบ้านนะคะเวลามีคนกดกริ่งเนาะเราอาจจะทำอะไรอยู่ในบ้านแล้วก็ไม่รู้ตัวนะคะก็ iPhone ก็จะแจ้งให้เราได้เนาะเสียงน้ำไหลด้วยนะคะอันนี้ก็คือดีมากๆเลยนะคะ น้ำไหลนะคะเคาะประตูเนาะมีคนมาเคาะประตูนะคะก็สามารถที่จะแจ้งเตือนเข้ามาโทรศัพท์ได้เลยนะคะเด็กร้องไห้นะคะเสียงตะโกนเสียงไอเนาะ แบบนี้นะคะพอเวลามีเสียงเข้ามาจริงๆมันก็จะแจ้งเตือนเรานั่นเองนะคะโอเคเนาะเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ นี่นะคะก็จะเป็นขึ้นเลยนะคะว่า แมวนั่นเองเนาะเมื่อกี้ก็คือเป็นการทำเสียงเอานะคะไม่ใช่แมวจริงๆนะโอเคเนาะมันก็จะขึ้นแจ้งเตือนแบบนี้เลยนะคะหรือใครที่ ตั้งเสียงอื่นๆไว้ก็สามารถลองนำไปใช้ดูนะคะตัวนี้ก็ ถ้าเราตั้งให้มันสามารถใช้งานกับเราได้จริงๆเนี่ยมันก็มีประโยชน์นะคะอย่างเช่นเสียงกดกริ่งหน้าบ้านหรือว่าเสียง เตือนน้ำไหลอะไรต่างๆนะคะเราอาจจะลืมปิดเสียงปิดน้ำนะคะก็สามารถใช้ได้เนาะ โอเคนะคะวันนี้ก็นำมาฝากกันเพียงแค่นี้นะคะถ้าใครชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ